ดูความเคลื่อนไหวของทีมชัยนาทฮอร์นบิลกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นทางบอร์ดสโมสรประกาศนะครับว่าจะไม่ยุบทีมแต่จะฟ้องร้องต่อทางฟีฟ่าครับ โดยที่นายอนุรุทธิ์ นาคาศัยรองประธานสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลเปิดเผยว่าสโมสรได้ประชุมหารือพูดคุยกันในเบื้องต้นแล้วได้ข้อสรุปว่าสโมสรนั้นจะสู้ต่อไปและจะยื่นหนังสืออุทธรณ์ครั้งที่ 2ต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งประเด็นที่สมาคมกีฬาฟุตบอลอ้างในเรื่องการลงคะแนนเสียงของสโมสรสมาชิกนั้นเห็นว่าชัยนาทไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะสโมสรได้ให้แต่ละสโมสรเข้าชี้แจงสโมสรละ 5 นาทีชี้แจงใน 3 ประเด็นคือ 1. การลงคะแนนยุติการแข่งขัน 2. การเพิ่มเป็น 20 ทีมในฤดูกาลหน้าและหากมีการเพิ่ม 20 ทีมจะยินดีให้ลดเงินสนับสนุนหรือไม่นะครับซึ่งชัยนาทเห็นด้วยให้มีการยุติการแข่งขันเพื่อแสดงความอาลัยจึงกลายเป็นลงคะแนนเสียงให้ยุติแข่งขัน 17-1 เสียงส่วนเรื่องการประกาศจัดอันดับตารางคะแนนแข่งขันนั้นอยากให้สมาคมได้ทบทวนอีกครั้งเพราะการจัดอันดับเช่นนี้ไม่ยุติธรรมกับชัยนาทหรืออาร์มี่จึงอยากให้ทุกสโมสรพูดคุยกันนะครับว่าเห็นด้วยหรือเปล่าอย่างไรก็ตามหากไม่ได้รับความเป็นธรรมทางชัยนาทได้เตรียมเรื่องเบื้องต้นไว้แล้วในการดำเนินการฟ้องร้องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าส่วนการฟ้องศาลในประเทศนั้นได้ให้ฝ่ายกฎหมายไปดูว่าจะสามารถฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้หรือไม่แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยุบทีมแต่อย่างใดนะครับ